สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาบันทึกรายการค้าด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ รายการค้าในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อที่สองนะคะ ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน สองร้อย บาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรแกรม SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปบันทึกรายการค้า ในระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กดปุ่ม Workflow นะคะ เราจะเข้าลงรายวันหรือ Voucher นะคะ รหัสสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ศูนย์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  ค่ะ สมุดรายวันเราจะใช้เล่ม จี เจ นะคะ กดจุดใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกสมุดรายวันทั่วไปนะคะ รหัส จี เจ กดโอเคค่ะ ในบันทึกรายวันนะคะ ก็จะมีรายการอยู่แล้วสองรายการค่ะ เราจะมาบันทึกเพิ่มรายการไปอีกนะคะ ก็คือกด เอฟ สาม เพิ่ม วันที่เราลงวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ปีหกศูนย์นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่รายละเอียดนะคะ เราจะลงว่าตั้งค้างจ่ายเงินสมทบเงินสมทบ ประกันสังคม เดือน ศูนย์หนึ่ง ทับหกศูนย์นะคะ ส่วนที่บริษัทออกให้เรียบร้อยนะคะ เลื่อนลงมาที่การลงรายการบัญชีนะคะ หัวข้อแรก เราจะใส่รหัสลงไปนะคะ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ชื่อบัญชีเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ ใส่ยอดฝั่งเดบิต สองร้อย บาทนะคะ ลำดับที่สองเราจะเพิ่มรหัสบัญชีลงไปนะคะ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม นะคะ จะขึ้นชื่อบัญชีมาว่าเงินประกันสังคมหักณที่จ่ายนะคะ เราจะใส่ยอดฝั่งเครดิตนะคะ เพื่อให้ยอดสมดุลกันเราจะกด เอฟ สอง เอฟ สอง ส่งสมดุลนะคะ ยอดก็จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติก็คือ สองร้อย บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ตอบ yes นะคะ Escape ออกนะคะ เพราะเราจะไม่บันทึกรายการต่อไปค่ะ ยกเลิกการแก้ไขตอบ yes ค่ะ รายการก็จะขึ้นมาให้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสิบ นะคะ รายละเอียดตั้งค้างจ่ายเงินสมทบกองทุน สมทบประกันสังคมเดือน หนึ่งทับหกสิบ ส่วนที่บริษัทออกให้ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด Escape ออกได้เลยค่ะ สำหรับการบันทึกรายการค้าในหัวข้อที่ สาม ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ